ตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 ไม่ได้ยกเป็นสไตล์ Raptor แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ล้อกลางจะเป็นขนาด 10 นิ้วแล้วจะมี สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Eddie Ford นะครับผมวันนี้ผมพามาชมวันนี้ครับกับรุ่น Ford Next Gen รุ่นสปอร์ตนะครับผมราคา 984,000 บาทแค่นั้นครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมเปลี่ยนสเกลหน้ามาใหม่นะครับผมเป็นสไตล์ Raptor แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนาะจะพ่นเป็นดำด้านนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวสีบรอนซ์เราสามารถเลือกทำได้นะครับผมในส่วนชิ้นนี้เนาะตัวนี้เนี่ยลูกค้าจะเน้นคุมโทนเป็นดำด้านกับสีเทานั่นเองนะครับผมพร้อมไฟ mini light สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนตรงนี้จะมีการระบายลมได้ดีนะครับผมเวลาลมปะทะนะครับผมช่องค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะรุ่นสปอร์ตของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของไฟ C-clamp มาให้แล้วแบบนี้นะแล้วก็ในส่วนด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผมก็ จะเป็นหน้า Raptor เนี่ยของเขาเนี่ยจะมีคิ้วล้อมาให้แล้วนะครับผมก็จะรับมากับชุดนี้เลยนะครับผมจะมีรอยต่อที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอกันพอดีนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับผม 170 แรงม้านะฮะทำงานร่วมเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 ไม่ได้ยกนะฮะกับยาง AT สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ คันนี้นะครับผมดูให้ดูภายในนิดนึงนะภายในคันนี้นะครับผมจะเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตนะฮะแล้วก็จอกลางจะเป็นขนาด 10 นิ้วแล้วจะมีตัวที่ชาร์จ wireless มาให้แล้วนะครับส่วนพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมชดเชยแรงสั่นสะเทือนนะครับผมเวลาเราตกหลุมนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีชุดปรับกระจกตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวเปิดลงนะครับผมอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ยังไม่จบแค่นั้นครับเดี๋ยวเราพาไปชมข้างหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับผม สำหรับด้านหลังคันนี้นะครับผมไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็น LED มาแล้วนะครับผมจะเป็น LED ครึ่งเดียวเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายของเขาตรงนี้จะมีฝาครอบท้าย เล่นดำด้านตัดกับดำเงาพร้อม กับกล้องถอยหลังนะครับผมแล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมกันชนก็จะมีมาให้แล้วนะครับผมสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตเนาะแล้วก็ตัวโช้คของเขาจะเป็นโช้คเป็นแบบ monotube นั่นเองนะครับอยากได้แบบไหนยังไงนะครับผมทักแชทหรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
แล้วพอเงินหมดปุ๊บโทรศัพท์เริ่มมีปัญหาอะไร
โอเค
ข้างหน้าข้างหลังข้างล่าง
มาไปกูลบแล้วนะก้าวมึงถ่ายใหม่ใช่ไหม ถ่ายใหม่มีเวลาอยู่คันนี้
ปล่อยที่กลางอ่ะ